เจน้ำการค้ารับเติมเกม eFootball ปลอดภัย เติมไว แถมยังถูกกว่าเติมเอง เยอะ เพจแท้ต้องลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ
รีวิวครับพลัง Magalhaes อาริโอฟอร์ดนะอย่าอ่านชื่อกลับกันนะบางคนอ่านว่ามาเยสกันเนี่ยโอ้โหนี่น่าเกลียดเลยนะฮะถ้าเอาไปตันรวม booster เนี่ยจะอยู่ที่103แต่ว่าเราทำตัน104ได้แบบสบายๆเลยนะไม่ต้อง booster เม็ดที่2เนี่ยก็104ได้นะค่าพลังเป็นจุดเด่นนะจะเป็นเรื่องของเกมรับโอ้โห tackling 101นะแล้วก็เกมรับ90กว่าเลยนะสวยๆแน่นๆนะอากาศยานเนี่ยก็ดีนะส่วนสูง190นะอากาศยาน90กว่าหมดโหโคตรดีนะแต่ว่าออกตัวไม่ค่อยแรงความเร็วเนี่ยไม่ถึงกับจัดจ้านนะอันนี้ผมว่าแอบเสียดายนิดนึงถ้าความเร็วมัน90อ่ะจะเป็นกองหลังที่ดู perfect เลยแล้วก็นะครับเล่นได้หลายตำแหน่งด้วยนะถ้าเกิดใช้ position boost เนี่ยผมจะลองเปรียบเทียบกับฟานไดให้ดูนะส่วนสูงเนี่ย190กว่าพอๆกันนะก็ลองเปรียบเทียบไอ้ตรงจุดสำคัญเลยแล้วกันเนาะถ้าเป็นเกมรับโอ้โหดีกว่านะ Magalhaes ดีกว่าเนาะแล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยฟานไดอากาศยานจะดีกว่าไม่ดีกว่านะอากาศยานเนี่ยโอ้ Magalhaes ดีกว่านะภาพรวมแล้วนะครับผมว่า Magalhaes ดูเก่งกว่าฟานไดนะถ้าวัดเพียงแค่ค่าพลังนี่ผมขอเปรียบเทียบกับเนต้าให้ดูบ้างนะครับก็เป็นสาย destroyer เหมือนกันเลยนะก็วัดกัน pure ๆไปเลยนะถ้าเป็นเกมรับสูสีกันนะบวกลบนิดหน่อยนะครับแต่ว่าจุดหนึ่งที่ Magalhaes ดีกว่าชัดๆเลยคืออากาศยานครับโห header เนี่ยบวกกว่าเนต้าเยอะนะแต่ว่าเนต้าเนี่ยจะได้ในเรื่องของความเร็วที่ดีกว่านะก็ผมว่าถ้าวัดกันนะใกล้เคียงนะ Magalhaes อากาศยานดีกว่าแต่เนต้าเร็วกว่านะครับ ในส่วนของวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของเขานะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ไป104นะต้องบอกเลยว่าไม่ต้อง boost เม็ด2นะถ้าเราใช้โค้ด2 boost นะอาโมริมอินซากิเนี่ย104เลยนะไม่ต้อง boost เม็ด2ก็104นะส่วนถ้าจะ boost แน่นอนนะว่าตอนนี้ boost อะไรก็ได้มัน104ยืนพื้นแล้วไงถ้าจะ boost นะครับผมแนะนำเลยก็เป็น boost เกมรับธรรมชาตินะ Defense Dribbling นะ2อันนี้ก็ pure ๆนะถ้าเกิด booster ไปแล้วใช่ไหมเราไม่ต้องใช้กับโค้ด booster อ่ะใช่ไหม booster เม็ด2ไปแล้วไม่ต้องใช้โค้ด booster ก็104นะครับตัวนี้104ง่ายนะ random ไปเลยกด random ง่ายๆนะครับเนี่ยอ่ะค่าพลังถ้าในส่วนของการโมการปรับผมอยากจะปรับความเร็วเพราะว่า meta ยุคนี้ มันต้องเร็วนิดนึงนะมันต้องคล่องตัวมันต้องเร็วนิดนึงนะเพราะว่าถ้าไม่เร็วอ่ะโดนโยนยาวเดี๋ยวมันจะหลุดง่ายนะครับเดี๋ยววิ่งตามไม่ทันไงไม่ใช่หรอกผมจะลด dexterity เหลือสัก1พอแล้วก็ไปโยนให้กับความเร็วเป็นหลักเลยเนี่ยแบบเนี้ย speed 91 นะครับจะ boost defense ก็ได้นะ boost defense ก็ยัง speed อยู่ระดับ 90 เหมือนเดิมนะครับเนี่ยยังอยู่ระดับประมาณ 90 นะครับสวยๆเลยถ้าเป็นในส่วนของ skill นะในตอนนี้แอปมันยังไม่ได้อัปเดตแบบเสถียรเท่าไหร่นะมันยังมี Aerial Force ที่หายไปด้วยเนาะ skill ค่อนข้างดีแล้วเนี่ยมีเห็นไหมมี fighting ให้มี first time ด้วยนะมี skill จ่ายอย่าง one touch นะครับ skill เกมรับก็ครบจริงๆแล้วไม่ต้องเพิ่ม5 skill นะถ้ามี item น้อยถ้าจากจะเพิ่มก็แนะนำเป็นพวกเลี้ยงบอลเพิ่มเข้าไปให้ได้นะครับ Magalhaes ค่าพลังโคตรสวยนะสำหรับผมเนี่ยอยากได้มากนะครับเอามายืนคู่กับซาลีบารวมถึงเป็นนักเตะบราซิลด้วยโหผมเล่น full บราซิลอยู่แล้วอะนะครับหวานเจี๊ยบเลยค่าพลังโคตรดีไม่ได้เป็นรองกับพวก epic ในยุคปัจจุบันนะเทียบกับเนต้าให้ดูอะใกล้เคียงกับเนต้าเลยนะฟานไดก็ยังดูเก่งกว่าฟานไดด้วยนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ได้มาเนี่ยคือกองหลังตัวหลักตัวจริงยาวๆเลยค่าพลังโคตรดี